วันนี้ช่างไฟได้รับแจ้งจากลูกค้าว่าตู้เย็นมีน้ำไหลออกมา จึงเดินทางมาซ่อมแต่ไม่ได้รับการตรวจสอบความปลอดภัยของพื้นที่ก่อน
เดี๋ยวผมไปเช็คดูหลังตู้เย็นให้ก่อนก็ได้ครับพอดีเห็นมีน้ำไหลมาจากหลังตู้เย็น
เอฟเป็นอะไรไหมอย่าเพิ่งขยับนะ เดี๋ยวเราเรียกใบชากับเจลลี่มา
เกิดอะไรขึ้นคะ
ลื่นลงน้ำหน้าตู้เย็นค่ะ
ระวังนะคะพื้นที่เปียกแบบนี้เสี่ยงไฟฟ้าลัดวงจรได้รีบถอดปลั๊กออกจากเบรกเกอร์หลักก่อน
อาการเป็นไงบ้างคะขาบวมน่าจะหัก ต้องรีบปฐมพยาบาลและนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
โอ้ my god ดิฉันไม่รู้ว่ามีน้ำอยู่ตรงนี้อะ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่เป็นเหตุการณ์ตัวอย่างว่าก่อนซ่อมเครื่องไฟฟ้าเราควรเช็คพื้นที่ให้ปลอดภัยก่อน
โอ้ยลุงนี้ฉันน่าจะเช็ดไว้
เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่า ความประมาทเพียงเล็กน้อยอาจนำไปสู่อุบัติเหตุร้ายแรงได้ ควรตรวจสอบสภาพพื้นที่ ปิดแหล่งจ่ายไฟ และใส่อุปกรณ์ป้องกันก่อนทำงานทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ